ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของวงการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ล่าสุด Hispeed ได้ทำการเปิดตัว Yamaha PG-1 5 วาล์วคันแรกของโลก เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครคาดคิดครับว่า เทคโนโลยีระดับโลกจะถูกพัฒนาขึ้นโดยคนไทย ซึ่งสำนักแต่ง Hispeed มีเจ้าของเป็นคนไทย และมีทีมแข่งชั้นนำระดับประเทศที่คว้าแชมป์ประเทศไทยมาครองหลายสมัย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่านี่คือความจริง เทคโนโลยี 5 วาล์วต่อสูบเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1984 โดย Yamaha ได้มีการเปิดตัวรถต้นแบบ FZ750 ในงาน Intermot ที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนี จากนั้นก็ได้มีการผลิตออกสู่ตลาดในปี 1985 มันคือซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 20 วาล์ว 5 วาล์วต่อสูบ คันแรกของโลกที่มีวาล์วไอดี 3 ตัว วาล์วไอเสีย 2 ตัว หลังจากนั้นได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงรุ่น YZF R1 ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1998 จนถึงปี 2006 ใครจะไปคิดครับว่าวันนี้เทคโนโลยี 5 วาล์วจะถูกบรรจุเข้าไปใน Yamaha PG-1 รถ moped Scrambler หรือรถครอบครัวสไตล์วิบาก พื้นฐานเครื่องยนต์เดิมของ PG-1 เป็นแบบ single cam 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริง 114 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 9 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 9.5 นิวตันเมตร ที่ 5,500 รอบต่อนาที ซึ่ง Hispeed ได้มีการทำฝาสูบ CNC 5 วาล์วขึ้นมา เพื่อทำการ modify ปรับแต่งให้เจ้า PG-1 มีความเร็วความแรงเพิ่มมากขึ้น สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า Hispeed ยังมีลูกสูบแต่งที่มีขนาดใหญ่กว่า standard หลายขนาด โดยใหญ่สุดถึง 70 มิลลิเมตร จะเพิ่มความจุกระบอกสูบขึ้นเป็น 223 ซีซี โดยช่วงชักยังคงเท่าเดิมที่ 57.9 มิลลิเมตร แน่นอนครับว่ามันต้องมีแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้น อัตราเร่งความเร็วที่ทำได้สูงขึ้น จะรุนแรงแค่ไหน แต่ละเกียร์จะลากยาวได้เท่าไหร่ top speed จะไปสุดตรงไหน Wave ปีศาจ Wave อวตาร ถ้าเจอกับ PG-1 5 วาล์วคันนี้แล้วจะเป็นอย่างไร และก็แน่นอนครับว่าถ้า PG-1 ใส่ 5 วาล์วได้ Yamaha Finn รถครอบครัว ซึ่งมีเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน ก็สามารถใส่ได้เช่นกันครับ เรื่องราวความเร็วความแรงของ Hispeed กับการเปิดตัว PG-1 5 วาล์วครั้งแรกในโลก จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ